สวัสดีค่ะ ยามเย็นๆ เอฟ ซี ของต้นหลิวสตอรี่นะคะ พารับชมนะคะ ดอกไม้สีแดงๆสวยๆแบบนี้นะคะ มาเก็บภาพบรรยากาศดอกไม้สวยๆนะคะ มาให้ เอฟ ซี ต้นหลิวได้รับชมนะคะ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นหลิวด้วยนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี นะคะ ที่รับชมนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ฝากช่องเล็กๆนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ดูทุกคลิปนะคะ อ่า ขอคลิปสั้นคลิปยาวด้วยนะคะ ขอบคุณจ้า ไปดูดอกไม้สวยๆกันได้เลยจ้านะคะ ต้นหลิวจะพาไปดูนะคะ เขาเรียกดอกไม้อะไรคะ ดอกหางนกยูงเหรอ อะไรยังไง ก็เห็นมัน โอ้ยสวยมากเลย สวยมากๆเลยเนาะ คือแบบสวยแบบโอ้อลังการเลย อืม พี่พี่ เอฟ ซี รู้ไหมคะ ดอกไม้อะไรคะ หางนกยูงหรือว่ายังไงคะ คือนางสวยมากเลย ฝากเป็นกำลังใจให้ต้นหลิวด้วยนะคะ ดูคลิปสั้นคลิปยาวด้วยเด้อนะคะ กำลังใจกำลังใจจากพี่พี่ เอฟ ซี ของต้นหลิวสตอรี่นะคะ จะได้มีกำลังใจ ทำคลิปต่อๆไปนะคะ โอ้โหแบบคือสวยมากเลย ตอนนี้ก็คือลมแบบว่าเหมือนฝนจะตกแล้วค่ะพี่ๆ ตอนนี้ต้นหลิวก็อยู่ ข้างนอกนะคะ ก็เป็นเวลาสักหกโมงเย็นได้นะคะ หกโมงเย็นนะคะ เห็นดอกไม้สวยๆก็เลยอดใจไม่ได้เนาะ คนชอบดอกไม้ก็เลยต้องมาถ่ายคลิปดอกไม้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดู ว้าว สวยจังเลย คือแบบอลังการมากๆ อืม อืม นี่คือไม่สวย ก็จะมี โบสถ์แบบโบสถ์เก่าๆนะคะ แบบโบสถ์เก่าๆนะคะ แต่เข้าใกล้ไม่ได้นะคะ ห้ามนะคะ อันตรายนะคะ กลัวจะหล่นถล่มลงมานั่นเองนะคะ อยู่ไกลๆได้ โอ้ยดอกนี้ก็หอมมาก หอมมากๆ เป็นโบสถ์เก่าๆนะคะ อยู่ที่ริมทางค่ะ ริมทางนะคะ ดูลูกอะไรคะเนี่ย ลูกอะไรนะ ลูกมะนาวโห ให้ดูลูกมะนาวโห โอ้โห คือดกมากเลย มะนาวโห อะไรนะ มะนาวหาว มะนาวโห โอ้ย พูดไม่ถูก คือดกมากเลย โอ้โห เด็ดเอาไปปั่น พาพี่ๆเพื่อนๆดูนะคะ เอฟ ซี ของต้นหลิวสตอรี่นะคะ ใครรู้จักมั่งลูก มะนาวหาวนะคะ เราโหมะนาวหาวอะไรไม่รู้ โอ้ย ต้นหลิวก็พูดไม่ถูกนะคะ โอ้ย ดูดู คือแบบดกมากเลย ดกมากเลย นี่คือเอาไปปั่นขายน้ำ คืออร่อยมากเลยนะคะ กินแบบเย็นๆสดชื่นเลยนะคะ ดูเลยค่ะ โอ้โห ดกมาก ดกมากๆเลย นี่คือเอาไปขายได้นะคะพี่ๆ เอาไปขายที่ตลาด แล้วเอามาปั่นน้ำขายได้นะคะ มันจะออกเปรี้ยวๆฝาดๆ เปรี้ยวๆฝาดๆ โอ้ย คือดกมาก ผลไม้ตามบ้านๆนะคะ คือแบบดกแบบต้นจะหักเลยตอนเนี้ย ให้ดูผลไม้บ้านๆนะคะ คือเขาเป็นยานะคะ เป็นยา มะม่วงหาวมะนาวโหอะไรนี่แหละ นี่คือลูกยังไม่สุกเขาก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูถ้าลูกไหนที่สุกเขาก็จะออกลูกดำๆคือลูกดำๆก็คือจะสุก ลูกดำๆนะคือเขาลูกสุกแล้ว นี่ไงประมาณนี้ ประมาณนี้นี่คือลูกสุก นี่คือลูกสุกแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ลูกสุกของเขาก็คือโอ้ยทั้งเปรี้ยวทั้งฝาดทั้งขมได้เลยนะคะถ้าเอาไปต้มแบบว่าปั่นเอาน้ำก็คือต้องผสมน้ำตาลนะคะ คือเป็นยาชั้นดีเลย คือดกมาก ดกมาก ผลไม้บ้านๆ มะม่วงหาวมะนาวโห่จ้า ดูแบบดกจริงๆเลยไม่ใช่ลูกว่าเนอะนะคะ ไม่ใช่ลูกว่านะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะจะให้พี่ๆเพื่อนๆได้เห็นเนาะใครมีก็คงจะจะรู้จักนะคะต้นไม้แบบนี้เนาะ ในบ้านใครปลูกก็คงจะรู้นะคะว่า เอามาปั่นนะคะ ใส่ แช่ตู้ไว้กินอุ้ยอร่อยมากๆเลย เดี๋ยวต้นหลิวจะเก็บเด็ดให้ ดู ลูกสุกๆนี่เขาก็จะมียางแบบนี้ ก็จะมียางแบบนี้นะคะ ยาง ก็จะเป็นยางแบบนี้เลยเนี่ย จะมีรสชาติเปรี้ยว ออกเปรี้ยวๆฝาดๆลูกสุก เปรี้ยวๆฝาดๆ คือธรรมชาติมากอู้อุ้ย สะอ่อนสะอ่อนเด้สะอ่อนผลไม้ บ้านใครมีบ้าง บ้านใครมีบ้างเนาะ ต้นจะหักแล้วตอนนี้ นี่ก็คือ โบสถ์ เก่าๆนะคะ เป็นกำแพงแบบนี้ ก็ขอบคุณนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ คือ นี่ก็คือรั้วกำ โบสถ์เก่าๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ